จะซื้อโน้ตบุ๊กสักเครื่องเนี่ยซื้อตอนไหนดีโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆเนี่ยมักมาเมื่อไหร่แล้วซื้อที่ไหนราคาถูกที่สุดคลิปนี้มีคำตอบครับคอมคราฟทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับผมบอลคอมคราฟนะครับคลิปนี้แอดมินบอลก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นการซื้อโน้ตบุ๊กกันนะครับผมซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยได้รับ inbox มาเยอะมากเลยนะครับว่าพี่ครับพี่ครับ
ผมจะซื้อโน้ตบุ๊กเนี่ยซื้อตอนนี้ดีไหมซื้อไปแล้วกลัวตกรุ่นน่ะแล้วรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะมาตอนไหนซื้อตอนนี้คุ้มเปล่า
โอ้โหแบบ inbox เนี่ยสอบถามมาเยอะมากๆนะครับโดยในคลิปนี้เนี่ยแอดบอลจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้กันนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยคือเป็นความเห็นส่วนตัวของแอดมินบอลเท่านั้นนะซึ่งมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนไปได้บ้างนะครับผมอันนี้คือเอามาจากประสบการณ์ตัวเองล้วนๆนะทีนี้มาพูดถึงหัวข้อที่1ก่อนนะครับผมโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่เนี่ยมักมาเมื่อไหร่นะครับผมต้องบอกก่อนว่าโน้ตบุ๊กจริงๆแล้วเนี่ยมีเปิดตัวทุกเดือนเลยนะผมแต่รุ่นที่แบบใช้ CPU ใหม่การ์ดจอใหม่หรือว่าใช้เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับผมก็คือจะมาในช่วงต้นปีหรือว่ากลางปีของปีนั้นๆนะก็คือในช่วงต้นปีเนี่ยเขาจะมีงาน CES นะครับผมหรือว่างาน Consumer Electronic Show นะครับผมก็คือจะเป็นงานรวมนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆทั่วโลกจัดที่ลาสเวกัสนะครับผมประเทศสหรัฐอเมริกานะก็คือจะรวมทุกเทคโนโลยีในโลกนี้เลยนะครับผมแน่นอนว่าโน้ตบุ๊กก็เป็นเทคโนโลยีนะครับผมก็ย่อมมีงานเปิดตัวอะไรใหม่ๆที่งานนี้แน่นอนนะครับผมซึ่งถ้าเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ชิปใหม่ที่เปิดตัวในงาน CES เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะผมโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นเนี่ยจะเข้ามาขายไทยนะผมเร็วสุดคือช่วงมีนาหรือว่าเมษายนนั่นเองนะแล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะครับผมก็คือในงาน Computex นะครับอันนี้จัดขึ้นที่ประเทศไต้หวันนะครับผมก็คือจัดในช่วงมิถุนายนนะแล้วพอเปิดตัวในมิถุนาไปแล้วเนี่ยเครื่องนั้นกว่าจะวางขายไทยเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 1-2 เดือนด้วยกันก็คือจะขายช่วงกรกฎาถึงสิงหานะครับผมดังนั้นนะครับผมถ้าเมื่อคนไหนเนี่ยที่ต้องการจะซื้อโน้ตบุ๊กแบบสเปคสดใหม่ตกรุ่นช้าเนี่ยก็คือต้องรอซื้อในช่วง 2 เวลานี้นะครับผมก็คือในช่วงของหลังงาน CES หรือว่างาน Computex นั่นเองอ่ะทีนี้หัวข้อที่2นะครับซื้อโน้ตบุ๊กที่ไหนราคาถูกที่สุดนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ตาม Fanpage คอมคราฟอยู่น่าจะรู้คำตอบนี้กันดีนะครับผมก็คือซื้อที่งาน Commart นี่แหละนะครับผมบอกเลยว่าโน้ตบุ๊กแต่ละรุ่นเนี่ยมักเอามาลดราคาในงาน Commart เยอะมากๆนะครับผมจากที่ไอ้บอลจำความได้มาเนี่ยก็คือลดอย่างน้อยเนี่ยก็คือเป็นหลักพันอยู่แล้วจะ 1,000 2,000 หรือว่าจะเป็นหมื่นหรือจะมีของแถมแบบเยอะมากๆแบบของแถมหลักหมื่นเลยก็ว่าได้นะครับผม
ของแถมหลักหมื่นเลยก็ว่าได้
เดี๋ยวบอลจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับเพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆเลยก็คือตัว Acer Nitro 5 นะครับผมรหัสท้ายของเขาคือ R375 นะครับเดี๋ยวจะให้ทีมงานขึ้นรูปให้ดูนะครับก็คือเป็นรูปนี้เลยก็คือตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยปกติแล้วนะครับผมราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 39,990 จนถึง 40,990 บาท ภายในงานเนี่ยเขาลดเหลือแค่เพียง 33,990 บาทเท่านั้นนะ แถมอะไรครับ แถมเก้าอี้ Gaming Predator นะครับผม เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยก็เกือบเกือบ 4,000 แล้วนะ
แถมกระเป๋าแถมเมาส์แถม gift voucher แถมลำโพงโอ้โหแถมเยอะมากนะครับผม
ของแถมเนี่ยแอดบอลบอกเลยว่ารวมๆกันแล้วนะมูลค่าก็เกือบเกือบหมื่นแล้วนะ และนอกจาก Acer ตัวนี้แล้วนะผมยังมีรุ่นอื่นๆเนี่ยที่นำมาลดราคาด้วยนะครับผมยกตัวอย่างก็คือเป็นตัว Gigabyte นะครับหรือว่าจะเป็นตัว ASUS TUF F15 เนี่ยภายในงานก็มีมาลดเช่นเดียวกัน ก็คือลดเป็นหลักหลายพันบาทกันเลยทีเดียวนะ ส่วนถ้าเมื่อถามว่าทำไมงาน Commart ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันลดเยอะจังเลยนะครับผมจากที่แอดบอลไปสอบถามมานะครับผมอันดับแรกเลยก็คือ Commart ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบปีนะครับผมเขาอั้นมา 2 ทีละปลายปีเนี่ยก็เลยต้องจัดหนักนะครับผมแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือมันเป็นช่วงปลายปีนะครับซึ่งหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยต้องการปิดยอดนะครับผมทำให้ต้องรีบขายให้ได้มากที่สุด เพื่อรอรุ่นใหม่ที่จะมาในปีหน้านั่นเองนะ แล้วก็นอกจากงาน Commart นะผมยังมีพวกงานอีเวนต์ลดล้างสต็อกต่างๆนะ เช่นงาน JIB งาน Advice งาน Banana งาน IT City เนี่ยเขาจะมีอีเวนต์ลดราคาประจำปีอยู่นะครับผมใครที่แบบสนใจโน้ตบุ๊กราคาคุ้มๆ ราคาถูกๆเนี่ยไปซื้อในงานพวกนี้ก็ได้เช่นกันนะ
Okay.
ส่วนถ้าใครนะครับผมไม่ได้อยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่สามารถมางาน Commart ได้นะผมเอ็นบอลเนี่ยก็แนะนำว่ารอซื้อในช่วง flash sale หรือว่าช่วง 10 เดือน 10 11 เดือน 11 หรือว่า 12 เดือน 12 เนี่ยจะได้ราคาดีที่สุดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางแพลตฟอร์ม Shopee Lazada JD หรือว่าจะเป็นเว็บอื่นๆเนี่ยรอซื้อช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่าได้ราคาดีมากๆนะครับผมได้ทั้งส่วนลดคูปองของแถมได้ coin คืนเนี่ยโอ้โหเพียบ แนะนำว่าถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยจะซื้อรุ่นไหนเนี่ยกดใส่ตะกร้ารอไว้ก่อนเลยครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะผมที่จะซื้อโน้ตบุ๊กได้ราคาถูกก็คือซื้อโน้ตบุ๊กมือ 2 นั่นเองนะผมต้องบอกเลยว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยซื้อไปแล้วก็คือแบบราคาตกแทบจะทันทีเลยนะครับแอดบอลมีเคสตัวอย่างด้วยนะผมก็คือรุ่นพี่ของแอดมินบอลเองนี่แหละนะครับผมเขาไปซื้อตัว ASUS ROG Strix G15 นะผมตัวที่เป็น Ryzen 9 5900HX กับการ์ดจอ RTX 3080 แล้วก็จอ 15 นิ้ว 300 Hz Full HD นะครับผมตัวนั้นเนี่ยราคาปกติเนี่ยราคาหน้าบิลเลยนะอยู่ที่ 89,990 บาทนะครับผมรุ่นพี่ของแอดมินบอลเนี่ยซื้อมามือ2นะผมในราคาเพียง 65,000 เท่านั้นนะครับผมแถมได้แรมเพิ่มมาด้วยนะผมจาก 16 กิกเป็น 32 กิกเนี่ยก็คือประหยัดไปเนี่ยมากกว่า 25,000 บาทนะครับผมแถมเครื่องเนี่ยอายุแค่ 3 เดือนเท่านั้นเองนะซึ่งจะมีแค่ไม่กี่รุ่นเท่านั้นนะผมที่โน้ตบุ๊กมือ2เนี่ยแพงกว่ามือ 1 ก็คงจะรู้นะครับผมว่ารุ่นอะไรกัน แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะผมหัวข้อที่ 3 ก็คือซื้อโน้ตบุ๊กหรือว่าซื้อคอมประกอบดีนะครับผมอันนี้บอกเลยว่าไอ้บอลเนี่ยก็ได้ inbox สอบถามมาเยอะมากนะผมแบบมีงบ 30,000 ผมจะซื้อโน้ตบุ๊กหรือว่าซื้อคอม PC ดีครับพี่นะครับในหัวข้อนี้นะณเวลานี้ตอนนี้ไอ้บอลฟันธงชับๆเลยว่าซื้อโน้ตบุ๊กคุ้มกว่าแน่นอนนะครับผมอันนี้มองในเรื่องของความคุ้มนะไม่ใช่ความแรงนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับผมก็คือตัว Acer ที่บอลเคยพูดถึงไปนี่แหละนะครับผมสเปคเนี่ย Ryzen 7 5800H นะครับผมจับคู่กับการ์ดจอ RTX 3060 ในราคา 33,900 บาทนะครับถ้าเพื่อนๆจะไปประกอบ PC ที่ใช้การ์ดจอ RTX 3060 เนี่ยแค่การ์ดจออย่างเดียวนะผมก็ล่อไป 25,000 ถึง 30,000 บาทแล้วนะนี่ยังไม่รวม CPU รวมแรมรวมหน้าจอแป้นคีย์บอร์ดอะไรต่างๆนานาถ้ามองในเรื่องความคุ้มอ่ะณเวลานี้ตอนนี้ยังไงซื้อโน้ตบุ๊กก็คุ้มค่ากว่าแน่นอนนะครับผมสาเหตุก็คือการ์ดจอมันแพงนั่นเองครับ
ที่รับมาแพงนะรับมาแพงรับมาแพงนะ
ส่วนตัวนะผมแนะนำว่าถ้ามีงบอยู่ 30,000 บาทเนี่ยไปซื้อโน้ตบุ๊กมาใช้งานก่อนนะครับรอช่วงราคาที่การ์ดจอลงมาเนี่ยขายโน้ตบุ๊กทิ้งไปประกอบคอมตอนนั้นก็ยังไม่สายนะซึ่งกว่าการ์ดจอจะราคาลงเนี่ยไอ้บอลบอกเลยว่าต้องรอถึงกลางปี 2022 นะครับผมจากที่ฟังมาหลายๆข่าวนะอันนี้ก็ยังไม่รับประกันเท่าไหร่ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับหัวข้อที่แอดบอลจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับหวังว่าตัวคลิปนี้เองเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาจะซื้อโน้ตบุ๊คเครื่องใหม่กันอยู่แล้วก็ถ้าหากท่านเพื่อนคนไหนนะครับผมมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองเนี่ยแอดบอลก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคามด้วยนะครับ